นครชัยศรีเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่เมื่อเช้าโทรเข้ามา จะให้เฮียไปส่งให้เฮียก็บอกช่วงบ่ายๆเฮียถึงจะว่าง ก็เลยใจร้อน
ครับใจร้อน
ใจไม่หรอกเรามาเที่ยวโรงงานด้วยอะไรด้วยนะเรามาเยี่ยมเยียนดูแลดูงานดูอะไร มาเดินเล่นได้วันนี้เอาชุด15 BV นะลูกค้าเนี่ย ตะแกรงเหล็กดอกนี่ดอก15นิ้ว5ดอก500วัตต์นะแม่เหล็ก160มิล ดอกนี่เฮียนำเข้ามาเองนะเมื่อวานก็เพิ่งเข้ามา ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่ง ก็ส่วนตู้เนี่ย ลูกค้าไม้เนี่ยลูกค้าไม้20มิลนะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะมันไม่ใช่เนื้อธรรมดา ทำได้แต่เฮียไม่เอานะต้องเป็นไม้เนื้อแข็งเท่านั้น สีนี่ก็ต้องสีแห้งช้าสังเกตได้สีต้องพ่นไว้คืนหนึ่งถึงจะประกอบได้ คางหมูก็เหมือนกันขาหมูนี่ไม้16มิลนะลูกค้าตะแกรงเหล็กแล้วก็ดอก12นิ้ว300วัตต์นะ ลูกค้าสังเกตไหมทำไมเดี๋ยวนี้ไอ้แหลมจรวด มันฟังแล้วลูกค้าก็ เสียงมันใสๆสะอาดอะลูกค้าสังเกตไหม เฮียทำเอง ไว้อะไว้เฮียไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ ไว้เฮียไปพันเอาทองแดงแท้ ถ้าไว้ที่ไปซื้อทั่วๆไปมันจะเป็นทองแดงแบบออกสีฟ้าๆนะ ของเฮียใช้ทองแดงแท้แล้วเพื่อนเฮียทำให้ พลาสติกนี่เฮียก็ฉีดเองนะฉีดอยู่ข้างๆเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่ได้ฉีดไปเยอะละ ก็เสียงดีเลยนะเฮียทำเองเฮียทำตอนนี้เฮียทำเองขายเองทุกอย่างเลยทำเองขายเอง
ครับผม
ลูกค้าสังเกตนะไอ้ที่ในคลิปอะ power เนี่ยมันเป็น DK Music นะ แต่ว่า DK Music เนี่ยมันรออะไรจากเมืองจีน ใส่รถมาประมาณอีก20วันก็น่าจะเสร็จละ ประมาณรออะไรตัวเนี่ยเพราะว่าของมันหมดสต็อกขายดีเฮียก็เลยเอาตัวนี้มาแทนแต่ตัวแทนเนี่ยลูกค้า ข้างในนี่ตัวเดียวกันนะเปลี่ยนเฉพาะหน้าไม่เหมือนกันนั่นเอง เฉพาะข้างในตัวเดียวกัน 4x4 เฮียต้อยมีอะไรต้องแจ้งลูกค้าก่อน ต้องแจ้งลูกค้าก่อนเราจะขอลูกค้าขึ้นราคา เพราะว่าเหตุผลอะไรเราจะขอขึ้นราคาเฮียต้อยก็บอกเหตุผลเพราะว่าของสินค้ามันขึ้นเยอะมันขึ้นเอาไม่อยู่อ่ะ 20-30% ทุกอย่างเลยนะเฮียต้อยก็เลยขอลูกค้าขึ้นราคาเป็นพันบาท แต่จริงต้องขึ้นมากนะแต่เฮียค่าไม่เอาดีกว่าก็เราก็ช่วยกัน power นี่ power ตัวเนี้ยเฮียทำ 4x4 อยู่นะ ทำ 4x4 อยู่ แต่นี่เอามาทำ 2x2 แต่ปกติเฮียทำ 4x4 ก็คือตัวเดียวกันนี่แหละ 4x4 นะเฮียต้อยรับประกันนะ มีอะไรต้องแจ้งลูกค้าก่อนแล้วก็มีฟรี นี้ก็เล่นUSB ได้ บลูทูธได้บลูทูธไร้สายใช้สายอะไรได้ ชุด ชุดเนี้ยสายเสยเฮียต้อยให้หมดเลยนะ สาย2 เมตรแต่ถ้าลูกค้าจะเอามากกว่า2 เมตรก็ได้ แต่ว่าเฮียต้อยขอลูกค้าเมตรละ20 บาท หลังจาก2 เมตรไปแล้วนะ คิดเมตรละ20 บาทเพราะว่าสายมันแพงแต่สายเฮียต้อยไม่ได้เอากำไรนะคือเราถือว่าเราให้ลูกค้าเอาแค่ทุนนะแล้วฟังเสียงแล้วดีใช่ไหมลองฟังเสียงดูเนี่ย ตอนนี้เฮียต้อยทำเองขายเองนะทำทุกอย่างทำเองขายเองหมด
ผมแล้วมันจะมาจากอีชาย อยากรู้แล้วเราบ้านอยู่ใส ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนไอ้ยังนอนมามีภัยกอดก็แค่ละของไอ้ที่ตอดกอดเอาไว้แล้วว่ามีภัยมา ครองสาวสวยรำสีสวยนะจ๊ะ หอมหลายเลยคือแม่กันนางหอมตั้งแล้วก็สร้างคนอื่นหากได้ตอนออกมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตามอง อาจารย์มา สวยจริงๆนะสาวช่วงนี้
คนไหนสวยบ้าง
โอ้โหทีมงานคุณแม่น้ำหนึ่งนี่สวยทุกคนเลย
โอ้โห ขอกลับบ้านสักคนได้ไหมจ๊ะ
จ้า